เสาร์ที่แล้วหนุ่มดาวิดเขากลับมาเยี่ยมเรากันค่ะ ก็เลยลืมเล่าให้ฟังเลย พอดีเขามาเซอร์ไพรส์เรา เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าเขาจะมา ตัดผมใหม่มาด้วยค่ะ หวานกำลังยุ่งๆ อยู่ในครัวก็เลยไม่ได้ต้อนรับเท่าไหร่ พอดีว่าเขาบอกว่าเขาติดรถเพื่อนมาก็เลยอยู่นานไม่ได้ค่ะ หวานก็เลยห่อข้าวกับผัดกะเพราให้ เขาบอกเขาคิดถึงน้ำพริกมากเลย หวานก็เลยบอกว่าวันนี้ไม่มีน้ำพริก ถ้าบอกมาล่วงหน้าก็จะได้ตำไว้ให้ เขาก็เลยสัญญาว่าจะกลับมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีตังค์แล้วจะมาอุดหนุน หวานก็นึกสงสารไอ้คำว่ามีตังค์แล้วจะมาอุดหนุนนี่แหละ เลยบอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีตังค์ก็มากินได้ พอดีว่าพรุ่งนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นวันอาทิตย์ หวานเลยบอกให้เขามากินข้าว เพราะว่าทุกวันอาทิตย์เราจะทำกับข้าวเยอะเลย แล้วก็เหลือบานเบอะเหมือนทุกครั้งค่ะ เขาก็บอกว่าเกรงใจไม่กล้ามาหรอกค่ะ เพราะว่าเขามากับเพื่อน เขาไม่ได้มาคนเดียว เมืองที่เขาอยู่ชื่อเมืองลียงค่ะ ห่างจากบ้านเราขับรถไปก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง เขาก็บอกคราวหน้าจะบอกล่วงหน้าให้หวานตำน้ำพริกไว้ให้เขา หวานก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาเลย ไหนๆ ก็มาแล้ว พี่ๆ FC คิดถึง มาไลฟ์สดคุยกับพี่ๆ หน่อย <laughs> นี่ขนาดหวานบอกว่ายุ่งๆ นะคะ แต่ก็ยังมีเวลาไลฟ์สด 15 นาทีค่ะ วันนั้นก็สนุกสนานกันใหญ่ เขาเล่าให้ฟังว่าตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียน ตกเย็นก็ไปเล่นกีฬา แล้วก็กลับมาบ้านก็กินแต่อาหารฝรั่ง เขาบอกว่าดูซิแม่ดูซิฉันอ้วนขึ้นไหม หวานก็บอกว่าอ้วน ส่วนเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปรับจ็อบร้านอาหารแถวแถวบ้านที่เขาอยู่ค่ะ คุยกันได้ 20 นาทีเขาก็ขอตัวกลับ เพราะว่าเขาเกรงใจหวานด้วย วันนั้นหวานงานก็เยอะเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ แล้วก็เกรงใจเพื่อนด้วยที่เพื่อนต้องมารอ แต่หวานก็ไม่ลืมที่จะบอกว่าพี่ๆ FC คิดถึงกันมากเลยนะ บอกให้อัพอินสตาแกรมหน่อย เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนขี้อายค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะหวานเนี่ยเขาไม่ยอมออกกล้องนะคะ แต่ยังไงเขาก็สัญญาว่าจะกลับมาใหม่แล้วก็จะมาไลฟ์สดกันค่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่คิดถึงเขาด้วยนะคะ นี่แหละค่ะมิตรภาพดีๆ กับพนักงานแล้วก็กับเพื่อนร่วมงาน เราก็อยากจะเอามาแบ่งปัน ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนนะคะที่ไปจากเราแบบดีๆ บางคนไปแล้วเกลียดกันกับเรา ทะเลาะกันกับเรา ไม่มองหน้ากับเราก็มีค่ะ ต่างคนต่างความคิด ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของใครของเรา แต่หวานก็จะพยายามเลือกเก็บแต่เรื่องราวดีๆ ไว้อย่างนี้แหละค่ะ มันก็จะได้ไม่บั่นทอนจิตใจ เฉพาะเรื่องงานก็เหนื่อยพอแรงอยู่แล้วค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ